ต้นฉบับคลิปจากโพทีเมอร์ให้เสียงภาคไทยโดย โด
อืมซ่อนอยู่ไหนนะอุ้ยตาเจอแล้วกุญแจหาตั้งนานอุ้ยเงินอุ้ยเก็บไปหมดเก็บไปหมดเก็บไปหมด <gasps> จดหมายรักเอามีประโยชน์เหี้ยอะไรเนี่ยไข่ที่อืมห้องโล่งๆแบบนี้มันนั่นมันรูปร่างแบบนั้นมันผีลูกยายนี่
ลูกตาไอ้สัตว์มุกห้าบาทสิบบาทมึงก็เล่นเนาะปล่อยไว้ไม่ได้อย่างนี้ต้องฆ่าทิ้ง
ฮ่าฮ่าข้าทิ้งเหรอแน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยยูมันก็แค่พูดเล่นกะกะกะท้าทายผีฉันมีอย่างนั้นหรือได้งั้นนี่จะโชว์ให้ยูดูพลังในของตระกูลอุจิวะมันแข็งแกร่งขนาดไหน
อุจิวะน้ำของนารูโตะมึงไปเกมดอ
ฮึปากนี่มันท้ายของมีมีจะเรียกอะไรมันก็เรียกของมีตาย
เฮ้ยเฮ้ยบ้าเฮ้ยเลือดลดเรื่อยๆเลยแต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกมาเล่นจ้องตากันย่า
เฮ้ยโอ้ no ผู้เล่นมันใช้พลังของมีได้ไง
ผีที่กำลังจะตายนะมันจะไม่ต้องรู้หรอก
ไหน
แง่
ฮี
แง่
เงี้ย
แง่เฮ้ยไอ้อายมันเริ่มเบียวอนิเมะอีกแล้วไปบอกมันเบาหน่อยเด้
ไม่เอาอะไปด่ามันเบียวอนิเมะเดี๋ยวต้องกระโดดมาจ้องหน้าอีก
เฮ้ยกูไปเองก็ได้วะไอายมึงเลิกดูอนิเมะสักทีมึงโตจนเหรอแน่สังสาระ
เนตรวงแหวนกับเจ้าเงามือบุพา เฮ้ยเป็นไร
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
พยายามได้ดีนี่งั้นมีเจ้าจริงเรา
โถ่เว้ยพลังเนตรเขามันแข็งแกร่งจริงๆเลยถ้างั้นก็ไม้ตายสุดท้ายวิชานินจาไม้กางเขนปิดผนึกซากอสูร
โอ้เชิดวิชานั้นมันโอ้ no ยูใช้คาถานั้นได้ยังไง
เสร็จฉันโดนผนึกไปซะ
โอ้ no
ยัง
โอ้ no ได้โปรดยู
เสร็จไปแล้วอีกตัวเหลือผีอีกกี่ตัวกันแน่นะ เฮ้ยไปห้องต่อไปดีกว่าโอ้ยห้องสองศูนย์อืมกลิ่นหอมหอมกลิ่นเงินต้องอยู่แถวนี้ได้เลยฉันได้กลิ่นเงินจากแถวนี้อุ้ยลิ้นชักนี้มีอะไรอ้าวนั่นไงเงินกูมาแล้วเงินอีกแล้วอุ้ยลำซ้ำฮาอีกทีสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเงินอุ้ยกุญแจอุ้ยห้องเบอร์ยี่สิบเอ็ดนี่ไปชั้นต่อไปได้แล้วแต่ขอเลือกอีกหน่อยนะเออ
แม่งปาแสลงเลยเฮ้ยนี่แสบนะนะไอ้มนุษย์กูจะกัดมึงอีกรอบเหอะนั่นมันอะไรกันความมืดนั่นเหรอทำไมกันทำไมจะมองอะไรไม่เห็นเลย
เมื่อกี้มึง
สายตานั่นมันอะไร
กล้ากระโดดใส่หน้ากูเหรอวะ
วิ่งมาแกไม่อยู่แล้ว
มึงคิดว่าจะหลบกูได้ไหมแมงมุมเชี่ยมึงอยู่ไหน ไหนมึงอยู่ไหนมึงแอบกูไม่พ้นหรอกเออใต้เกณฑ์นี่บอกวะไหนดูดิ
นั่นมันตัวอะไรกันแน่
กอกกอกอยู่ไหนเอ่ยแมงมุมน้อยอยู่นั่นเอง
ชิบหายแล้วไง
อะโธ่ เฮ้อมานี่มานี่
ไม่น่ากลัวจะไปเลยกูไม่อยู่เลยกูวิ่งมาจ้า
ไปไหน เออมึงจะหนีไปไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ยแม่งตัวก็เล็กเสือกมองยากรอดไปได้นะมึงอย่าให้กูเจอล่ะรอบหน้ามึงถูกกูจับทำแมงมุมปิ้งแน่
อืมล่อตัวไปนะ